ฉันหาแกเจอแล้วเจ้าแมงไม้ ฉันจะให้แกไต่จากมือฉัน มาแมงไม้ แมงไม้สติ๊กบัก ไต่ขึ้นมาส่วนไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไต่
พ่อจะบอกอะไรไว้นะ
อยู่หลังฉันหรือเปล่า
ระหว่างฉันกับเงินและผักที่ฉันอยากได้ คุณคิดดูนะ ฉันเลือกของ ของเลือก
เดี๋ยว
แต่เงินไม่เลือกฉัน
โอ้ เจอแล้วแมงไม้ แมงไม้ ดูมันดี ลองไต่แท็บเล็ตดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว จะไต่หน้าจอ เดี๋ยวเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า อีแมงไม้มามา จะปล่อยแก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจหน้าตัวมันไต่หน้าตัว ต่อ ดูดูเดี๋ยวมันจีนน่ารักจ้า ดูมันสิ ดูมันสิ ดูมันสิมันกำลังปีนไต่ขึ้นไหน ไม่รู้ของฉันมันเดินแบบ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างกู เห็นมันแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ดูจะเป็นปูซึม เดี๋ยว ไม่มันไต่มาตรงขาฉันนะ ไม่ จะเอาแกะออกไป ไอ้เบงไม้ เดี๋ยว
เสื้อผ้าถึงวางปลายเตียงไม่ได้
มันคือแมงแหละ โดมาเด อ้าวมันไต่ขึ้นหน้าจอแล้ว
ลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่กันค่ะ
อุ้ย
ย้ายตู้เสื้อผ้ามา